ความกล้าและบ้าบิ่นอาจจะเป็นส่วนสำคัญของการประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความเสี่ยงคือองค์ประกอบหนึ่งของความสำเร็จ เพราะถ้าชีวิตคุณไม่กล้าเสี่ยงส้นตีนอะไรเลย คุณก็จะใช้ชีวิตไปแบบกลางๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แม้จะดูมั่นคงแต่มันก็อาจจะไม่โลดโผนเติบโตอย่างรวดเร็ว เหรียญย่อมมีสองด้านหน้าที่สวยงามของการเสี่ยงก็คือความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามาแบบคาดไม่ถึง ซึ่งถ้าหากว่าด้านของความสำเร็จมันช่างหอมหวาน แต่ด้านความล้มเหลวอีกฝั่งนั้น มันก็เละเทะชนิดที่คุณไม่อาจจะจินตนาการได้เลยทีเดียวลีดยูไนเต็ดเป็นทีมเก่าแก่ของวงการฟุตบอลอังกฤษ พวกเขาโด่งดังสุดขีดในช่วงยุค เจ็ดสิบ ที่คุมทัพโดยดอนเรวี่ที่สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้รวมไปถึงคนที่เข้ามารับช่วงต่ออย่างจิมมี่อาร์มฟิลก็สามารถพาทีมเข้าชิงยูโรเปียนคัพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ได้สำเร็จ แต่ก็น่าเสียดายที่ทีมยุงทองพ่ายให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งหลังจากนั้นทีมก็ฟุบยาวห่างไกลความสำเร็จจนกระทั่งช่วงต้นยุค เก้าสิบ ลีดภายใต้การนำทัพของโฮเวิร์ดวิลกินสันก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งนั่นเป็นปีสุดท้ายที่ลีกสูงสุดของอังกฤษใช้ชื่อว่าดิวิชั่นหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาต่อมา ในยุคพรีเมียร์ลีกนั้นลีดถือว่าผลงานลุ่มๆดอนๆเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ บางปีก็จบอันดับด้วยเลขตัวเดียวบางปีก็เกือบตกชั้น มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดจนการเข้ามาของปีเตอร์ริดเดลนักธุรกิจท้องถิ่นที่เป็นแฟนตัวยงของลีดมาตั้งแต่เด็กๆ เขาเข้ามาบริหารทีมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยความหวังที่ว่าเขาจะพาทีมกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแบบที่เขาเคยเห็นในวัยเด็กริดเดลเข้ามาสู่สโมสรปีแรกทีมจบไปอันดับที่ ห้า ของลีกซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยม จากนั้นด้วยการคุมทัพของเดวิดโอเลียรี่ก็จบไปอันดับที่ สี่ ด้วยนักเตะดาวรุ่งและแข่งดังที่ซื้อมาในราคาไม่แพงแต่ฟอร์มสุดแสนจะคุ้ม ดาวรุ่งหลายคนแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่คีเวลลีโบเยอร์เอียนฮาร์ตอลันสมิธและอีกมากมายหลายคน ส่วนแนวรุกตัวที่ซื้อมาอย่างเจมี่ฟลอยด์ฮัสเบงตอนนั้นแม้ยังเป็นแข้งแค่ no name นะครับแต่ก็ยิงระเบิดระเบ้อจนขึ้นมาเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกก่อนจะโดนขายไปให้กับแอตเลติโกมาดริดในสเปนซึ่งตอนนั้นกลายเป็นว่าสโมสรลีดกำลังดีขึ้นเรื่อยๆทั้งผลงานในสนามและเรื่องการเงินสโมสร แต่สำหรับริดเดลเขาอยากได้อะไรที่มากกว่านั้น เขามองว่าเด็กชุดนี้มีดีพอจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ว่าเขาต้องการเร่งเวลาให้มันเร็วยิ่งขึ้น แน่นอนว่าสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือการทุ่มซื้อนักเตะเพื่อเสริมแกร่งในทีมและยกระดับองค์กรให้กลายเป็นองค์กรใหญ่ มีพลังในการจ่ายสูงเพื่อดึงดูดสตาร์เข้ามาสู่ทีม ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าลีดไม่มีไอ้เงินที่ว่าพวกเขาพอจะมีเงินแต่ว่าถ้ารับสเกลความต้องการอย่างริดเดลยังไงก็มีไม่พอเมื่อเทียบกับทีมดังอย่างแมนยูอาร์เซนอลหรือว่าลิเวอร์พูลซึ่งตอนนั้นสิ่งที่ริดเดลทำก็คือการกู้เงินจากธนาคารริดเดลนะครับผมกู้เงินมาเพื่อซื้อนักเตะโดยวางเดิมพันว่าหากทีมได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลีดก็จะมีเงินมาใช้หนี้ได้อย่างสบายๆเพราะว่าในตอนนั้นนะครับต้องยอมรับว่าการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือบ่อเงินบ่อทองที่ใครๆก็อยากจะไป หากว่าทีมยุงทองของเขาได้ไปเล่นรายการนี้สัก สาม ปีติดๆกัน ก็น่าจะมีเงินมหาศาลเข้ามาสู่สโมสรอย่างแน่นอน ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน นะครับลีดของริดเดลจบอันดับที่สามของลีกและก็สามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จผลก็คือลีดได้เงินต่างๆมากมายเข้ามาจากการร่วมรายการครั้งนี้ทั้งค่าลิขสิทธิ์ค่าตั๋วค่าชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่สโมสรล้วนแล้วแต่เป็นเงินมหาศาลจำนวนมากทำให้ริดเดลกู้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกพวกเขาทุบสถิติโลกด้วยการคว้าตัวริโอเฟอร์ดินานด์มาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดในฐานะนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกในตำแหน่งกองหลังบวกกับดาวเตะอีกหลายๆคนเพื่อยกระดับทีมไปลุ้นแชมป์ให้ได้โดยเร็วที่สุดพวกเขาทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็น่าเสียดายที่พลาดท่าพ่ายกับบาเลนเซียซึ่งความชิบหายต่อจากนั้นก็คือลีดดันจบแค่อันดับที่สี่ในลีกซึ่งสมัยนั้นนะครับไปแค่อันดับสามทำให้ลีดไม่ได้ไป ยู ซี แอล ในปีถัดไปจากนั้นมันเลยทำให้ลีดนะครับผมเจอกับปัญหาใหญ่เรื่องการเงินเพราะว่ารู้ตัวอีกทีลีดก็กลายเป็นทีมที่ใช้จ่ายเกินตัวแบกค่าจ้างนักเตะสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปแล้วณเวลานั้นใครที่เป็นคู่ค้าของลีดยูไนเต็ดพร้อมจะโกงราคานักเตะเต็มที่เพราะรู้ว่าริดเดลหน้ามืดสุดๆอยากได้ก็ยอมจ่ายเพราะว่าเขาอยากจะพาทีมกลับไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันเป็นทางเดียวที่จะกู้วิกฤตนี้ได้และหลังจากที่ไม่สามารถไปเล่น ยู ซี แอล ได้เป็นปีที่สองติดต่อกันสิ่งที่รออยู่ก็คือความชิบหายเพราะว่าจนถึงตรงนี้นะครับผมเงินในอนาคตที่เราคาดว่าจะได้มันดันไม่ได้ทีนี้ก็ต้องหาเงินใช้หนี้กันหูตูบเลยริโอเฟอร์ดินานด์ถูกขายกับแมนยูได้ค่าตัวกว่าสามสิบล้านเป็นสถิติโลกในตำแหน่งกองหลังแต่ทว่าคนอื่นโดนขายต่ำกว่ามูลค่าทั้งหมดจากเดิมที่ลีดเคยโดนโกงราคาตอนเป็นผู้ซื้อตอนนี้เขาโดนกดราคาตอนเป็นผู้ขายเสียแล้วนักเตะแต่ละคนนะครับทยอยเก็บเสื้อผ้าออกจากทีมแบบเกือบยกทีมจนในสโมสรเหลือแค่พวกนักเตะเกรดสองกับดาวรุ่งที่จำต้องดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่คีเวลวูดเกตวิดูก้าต่างย้ายทีมไปหมดพอในปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ จุดจบของสโมสรมันก็มาเยือนจนได้เพราะว่าโดยนักเตะที่มีอยู่เหลือดังๆก็แค่อลันสมิธคนเดียวซึ่งแน่นอนว่าอลันสมิธไม่สามารถช่วยไหวลีดต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปในที่สุดภาพที่เขาร้องไห้หลังสิ้นเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินตอนที่รู้ว่าทีมตกชั้นถือว่ามันเป็นภาพที่ตราตรึงภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้ถึงตอนนั้นลีดไม่เหลืออะไรอีกแล้วนักเตะในทีมของพวกเขากลายเป็นสินค้าราคาถูกที่วางในตลาดให้มาหยิบจับได้อย่างเต็มที่พร้อมต่อราคาได้ตามที่ต้องการลีดย่ำแย่ถึงขนาดต้องขายสนามเอลแลนด์โรดของตัวเองและต้องเช่าสนามตัวเองในแต่ละสัปดาห์เพราะว่าเป็นหนี้ธนาคารจนขยับตัวอะไรไม่ได้การเปลี่ยนแปลงของสโมสรเกิดขึ้นตลอดโดยเฉพาะการมีการเข้ามาเทคโอเวอร์จนกระทั่งมีการเข้ามาของอันเดรียราดิซินีที่เข้ามากู้วิกฤตของสโมสรและซื้อสนามเอลแลนด์โรดกลับมาที่สโมสรคืนอีกครั้งจากครั้งหนึ่งที่สโมสรเคยโดนรัฐเข้ามาควบคุมกิจการจนโดนตัดแต้มและหายนะหนักถึงขั้นต้องลงไปเล่นระดับลีกวันมาแล้วพวกเขาสามารถกลับขึ้นมาศึกแชมเปี้ยนชิพได้อีกครั้งและได้เจอคนที่ใช่อย่างมาเซโลบิเอลซาและเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับผมพวกเขาก็สามารถการันตีการเลื่อนชั้นสู่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีการฉลองเป็นไปอย่างบ้าคลั่งทีมยักษ์หลับกลับมาอีกรอบแต่ว่าความจริงที่รออยู่ก็คือลีดยูไนเต็ดยังไม่ได้มีทีมที่แข็งแกร่งพอจะสร้างความมหัศจรรย์อะไรทั้งนั้นลีดเป็นตัวเต็งที่ถูกมองว่าจะตกชั้นของซีซั่นหน้าแน่นอนซึ่งสิ่งที่ต้องทำก็คือจากบทเรียนมาสมัยยุคของริดเดลวันนี้พวกเขาจะต้องระมัดระวังการใช้เงินที่มากขึ้นเยอะหากเสี่ยงเกินไปสโมสรจะมีแต่เจ็บตัวถ้าหากว่าไม่ได้มีเงินมหาศาลแบบทีมอื่นเพราะจากการเสี่ยงแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเมื่อวันวานทำให้พวกเขาต้องจมปลักอยู่ในลีกล่างมานานถึง สิ หก ปีเต็ม และนี่คือบทเรียนของทุกคนไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะครับแต่เป็นทุกๆอย่างในวงการว่าพวกเราไม่ควรอย่ามองแต่ด้านที่สวยงามอย่างเดียวเพราะว่าด้านที่ล้มเหลวแม่งน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้เลยทีเดียวเชียวล่ะครับนี่คือขอบสนาม DARKSIDE หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะจ๊ะ